สวัสดีจ้าเพื่อนวันนี้วันอังคารเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมพศหกห้าเนาะค่ะวันอังคารเนาะค่ะมาเด้อจะเด้อแซ่บๆต้มมาม่าใส่หมูบดนะคะง่ายๆใส่พริกหยวกใส่หอมไปหน่อยนึง อากาศเย็นๆจ้ะ ไม่มีหิมะแต่เย็นจ้ะ ไม่ติดลบแต่เย็น อากาศเย็นเนาะค่ะ สดร้อนๆใส่หมูนิดเดียวเนาะค่ะ อุ้ยสดร้อนๆมีแรงด้วยล่ะเนาะ พริกก็ไม่ได้คั่วเนาะค่ะคั่วตำคั่วบดเนาะค่ะ เดี๋ยวปีใหม่นี่จะลาบหมูหรือลาบปลาลาบไก่ให้ดูก่อนนะคะ <coughs> เอาโชคเอาลาบเนาะค่ะเพื่อนๆ มีแรง มาเด้อจ้ะเด้อ มาม่าหมูบดใส่พริก หยวกแซ่บๆจ้าหอมๆ มีแรง เอาผงขมิ้นมาใส่เนาะค่ะจะได้หอมๆ กินขมิ้นดีจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อหรือว่าวันนี้จะซื้อแคนตาลูป พรุ่งนี้ดีกว่า ใส่อันขมิ้นลงไปจ้ะ ช่วยฆ่าแบคทีเรียค่ะเคลือบกระเพาะ รักษาทุกอย่างจ้ะเป็นสมุนไพรที่ดี ยังไงกับเพื่อนๆก็หาสมุนไพรเนาะค่ะใบมะกรูดกระเทียมกินสดๆได้ยิ่งดีเนาะค่ะ ถ้ากินถ้ามันเผ็ดก็พยายามกินน้อยเนาะค่ะประมาณนั้น ช่วงนี้ สายพันธุ์มาใหม่คล้ายๆคือไข้หวัดเนี่ยค่ะ คันเนื้อตัวร้อนปวดกระดงกระดูกกระเดี่ยวนะคะเป็นหวัดไอ เจ็บคอน้ำมูกไหลประมาณนะคะ ไข้รุ่มๆประมาณน่ะระวังเนาะค่ะเนาะ มันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะ สุดยอดแซ่บ แดดออกนะจ๊ะบ่หนาวเท่าไหร่ แต่มันเย็นจ้ะ ยามหนาวเนาะ คลิปนี้ก็จะสั้นๆไม่ค่อยเห็นหน้ากันเด้อจ้ะเด้อช่วงนี้ <coughs> ไม่ค่อยได้ทำคลิปก็จะมาทักทายนิดหน่อย มืดละแสงแดดส่องมามันก็เลยมืดเนาะค่ะ ขออภัยหลายๆ มาม่าหมูสับอร่อยสดร้อนๆมีแรงจ้า โอเคจ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะค่ะ ให้สาวไทยเนาะค่ะ มาทักทายจะไม่รู้จะทำอะไรกินเนาะค่ะเลย อากาศเย็นๆลมวอยๆเนาะค่ะแดดดีแต่เย็นเนาะ ก็เลยมาทำอ่า มาม่าหมูสับสดร้อนๆเนาะคะกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้เนาะค่ะมากินด้วยกันเนาะค่ะอร่อยๆแซ่บๆด้วยกันเลยเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามารับชมแล้วก็เขามาคอมเมนต์เขามาทักทาย เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาเป็นเพื่อนพูดคุยกันทักทายกันเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอนะจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปละจ้า ลองไปทำดูนะคะเด้อแซ่บๆขอให้ทุกคนมีความสุขปีใหม่นี้จ้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงฮวยๆเล็งๆเนาะค่ะทำงานก็ขอให้ปังๆคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย